สวัสดีครับผมวันนี้วันหยุดนะครับผมวันนี้ก็กลับมาจากงานนมัสการพระธาตุพนมครับผมก็กลับมานอนบ้าน ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวครับผมเนาะมีสายลมโบกมาจาก สวนยางพาราครับผมเนาะ โบกมาอะไรเย็นเลยแล้วก็ ผักติ้วกำลังจะออกดอกครับผม อันนี้จะเป็นติ้วแดงเขาจะมีดอกสีขาวแต่ว่าผมเอาต้นเล็กมาปลูกครับผมมาถ่ายดูบรรยากาศรอบบ้านให้ดูครับผมเนาะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาดูตะไคร้มาดูผักพื้นบ้านอะไรต่างๆครับแถวๆบ้านครับผมเนาะ อันดับแรกก็ มานี่เลยครับผมทางเข้าบ้านแล้วก็มาเจอต้นผักติ้วแล้วก็ป่าสวนยางครับผมเนาะ หลังจากเลาะนู่นเลาะนี่เสร็จครับผมเนาะ ก็มองซ้ายมองขวา ตื่นเช้ามาก็ นี่เลยครับผม ออกมาสำรวจรอบบ้านเลย พอทำโน่นทำนี่เสร็จก็นี่ครับมานึ่งข้าวไว้นึ่งข้าวเป่าไฟไว้ครับผมเนาะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวแดงหอมมากตัวนี้คล้ายๆกับข้าวหอมมะลิ แต่ว่ากลิ่นหอม อ่าอันเดียวกันกับข้าวกขหกครับผมเนาะกลิ่นหอมมากเลย เสร็จจากนู่นเราก็เข้ามาดูต้นมะขามแม่บอกว่าเป็นมะขามเกียงแม่มันเป็นยังไงมะขามเกียงมะขามเกียงคือ มันจะออกซ้อนกันต้นหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า รุ่นต่อปีครับผมเนาะ ก็จะมีข้างบนเขาสุกก็จะเป็นสีแดงทองแต่ว่าเป็นรสเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวนะครับผม ข้างล่างก็จะมีรุ่นที่อ่อนแก่ตามลงมาเรื่อยๆอันนี้จะเป็นรุ่นที่อ่อนๆครับผม แล้วก็รวมถึงอ่อนจนถึงไม่มีเมล็ดเลยครับผมเนาะก็จะเป็นหมากเล็กหมากใหญ่หมากขอหมากงออะไรต่างๆครับผม อันนี้เราก็จะมาหาเลือก ไว้ใส่ต้มยำทำแกงจะเอาไปใส่ต้มปลาครับผมฝักอ่อนดิบๆครับผมให้ออกน้ำสีขุ่นๆหน่อย แล้วก็พูดแล้วเสร็จก็ไปเอากรรไกรมาตัดเอาครับผมอันนี้เขามีเจ้าของนะครับตัวนี้ นี่เขาไต่อยู่นี่นี่คือเจ้าของเขาเขาเฝ้าอยู่ เสร็จจากเก็บข้าวมะขามเสร็จครับผมก็ไปดูหน้าบ้านครับผมแฟนบอกว่าดอกไม้มันกำลังออก เพราะว่าหน้าหนาวมันกำลังจะหมดไปแล้วแต่ว่าดอกไม้มันยังออกอยู่ ก็มาดูต้นเฟื่องฟ้าของเพื่อนครับผม เหลือต้นเดียวแต่ว่าสีก็ค่อนข้างที่จะสวยหน่อยขนาดเราไม่ได้อยู่บ้านครับผมทิ้งไว้เลย ดอกเขาก็ยังค่อนข้างที่จะออกอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่ารากลงลึกครับผม แล้วก็เดินกลับไปกลับมาอยู่ครับผม อันนี้เป็นต้นส้มซ่าครับที่ปลูกไว้ เพราะว่าเคยซื้อของบนเขามามาดมดูหอมมากผมก็เลยสั่ง ต้นลงมาปลูกไว้ครับผม ใกล้ๆกับต้นมะม่วงอันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเพราะว่า เห็นยอดเขาเป็นยอดแดงๆผมว่าน่าจะเป็น อาร์ ทู อี ทู ส่วนป่าไผ่เรามีนัดกันในประมาณเดือนเมษาครับผม เราจะมาสร้างป่าไผ่กัน ก็เดินดูรอบๆบ้านมาดูป่าขาด้วยป่าไผ่ด้วยแล้วก็ ต้นมะขามด้วยต้นผักติ้วด้วยต้นไม้ที่อยู่รอบบ้านครับผม เพราะว่าอากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะแรงมาก แล้วก็มีค่อนมีลมค่อนข้างแรง แล้วก็กลางวันอาจจะมีแดดครับผม อันนี้ดอกไม้แถวๆข้างล่างครับขึ้นมา แถวๆโคนต้นเฟื่องฟ้าครับผม พูดแล้วก็คิดถึงไม่ได้ก็คือออกไปดูต้นมะม่วงดีกว่า อันนี้จะเป็นแก้วขมิ้นครับผม ที่แฟนเพื่อนปลูกไว้ก็จะมี สองสาม รุ่นที่ออกซ้อนกันมา อาจจะมีรุ่นใหญ่รุ่นกลางตัวนี้ครับผม รุ่นใหญ่ก็ประมาณเกือบสองนิ้วขึ้น รุ่นกลางแล้วก็นี่ยังออกดอกอยู่ครับ เขาขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ผมจะไม่ลดนะ ตัวที่ออกผลออกดอก เพราะว่าถ้าเราลดแล้วเขาจะรอเรากินน้ำตลอดเลย แล้วก็ที่สำคัญเขาจะหล่นดอกทิ้งหมดเลยครับผม อ่า ผมก็เลยไม่ลด ช่วงหนึ่งที่ยังไม่รู้ก็คือไปลดไว้ ลดลดลด แล้วทีนี้ดอกเขาหล่นหมดเลย โอ้ยไม่ได้กินแล้ว มองเหลือบไปเหลือบมาก็ไปเห็นต้นขี้เหล็กเจ้าของที่อยู่ทางข้างล่างครับผม ก็เลยโดนลงไปดูว่าจะไปเก็บผักขี้เหล็กมาแกง พระเจ้า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผม นี่เพลี้ยกินหมดเลย อุตส่าห์ไปตัดซ่อมไว้ครับผม ทีแรกนึกว่าโอ้ยคนจะยอดสวยมากเลย พอลงไปดูโอ้หมดแล้วครับผม ปิดท้ายเอาบุญมาฝากกันครับผม งานนมัสการพระธาตุพนมครับผมเนาะ สุขสบายดีอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ